สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูเพิ่งจะพามาผสมคำสระเอาะนะคะ ลองหัดอ่านกันเลยค่ะว่าสระเอาะผสมคำออกเสียงยังไงบ้างนะคะ กอไก่กอผสมกับสระเอาะ กอเอาะเกาะ คอควายคอผสมกับสระเอาะ คอเอาะเคาะ งองูงอผสมกับสระเอาะ งอเอาะเงาะ ดอเด็กดอผสมกับสระเอาะ ดอเอาะเดาะ ตอเต่าตอผสมกับสระเอาะ ตอเอาะเตาะ ทอทหารทอผสมกับสระเอาะ ทอเอาะเทาะ บอใบไม้บอผสมกับสระเอาะ บอเอาะเบาะ ผอผึ้งผอผสมกับสระเอาะ ผอเอาะเพาะ พอพานพอผสมกับสระเอาะ พอเอาะเพาะ ยอยักษ์ยอผสมกับสระเอาะ ยอเอาะเยาะ รอเรือรอผสมกับสระเอาะ รอเอาะเราะ สอเสือสอผสมกับสระเอาะ สอเอาะเสาะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการผสมคำสระเอาะนะคะ เดี๋ยวต่อไปครูก็จะมีสระอมาสอนเพิ่มเติมให้อีกนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ